สวัสดีครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มาแนะนำรถนะครับ ราคาประหยัดนะครับผม แต่ว่าเป็นรถที่คุณภาพมากๆนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ Proton นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรุ่น Proton Preve นะฮะ ตัวนี้นะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มือจับประตูเปิดประตูโครเมียมนะครับผม ตัวนี้ ติดแก๊สมาจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นแก๊ส LPG นะฮะ ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับผม ภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 95,000 แค่นั้นเองนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมจอนะครับผมติดตั้งจากโรงงานนะฮะ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม มีโหมด Tiptronic นะฮะ แอร์มีโหมด auto นะครับผม ตัวนี้พิเศษอีกอย่างตัวนี้มี Partnership ด้วยนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ มี cruise control ให้มาด้วยนะครับตัวนี้ ดูรอบๆกันนะครับ ถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าใช้มากๆนะครับ ภายในก็กว้างขวางนะฮะ ครับดูห้องเครื่องนะฮะเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆ คันนี้นะครับผ่อนอยู่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะต้องรีบเข้ามาเลยนะฮะนานๆจะมี รถดีราคาย่อมเยามานะครับ นี่ครับผม Proton Preve นะครับผมปี 2016 ราคาผมตั้งราคาอยู่ 197,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ผ่อนสบายๆ 3,000 กว่า นะครับ รถดีๆนะครับอยากมาแนะนำให้ใช้กัน นะครับผม ยังไงลูกค้าถ้าสนใจยังไงฮะติดต่อเข้ามาหาทีมงานเซลล์เราได้นะครับผม ทีมงานเราพร้อมดูแลจัดไฟแนนซ์ให้นะครับหรือมีเงื่อนไขตรงไหนที่ลูกค้าต้องการนะฮะแจ้งได้เลยนะครับผม